5 เหตุผลที่ควรกินหน่อไม้ หน่อไม้เกิดจากหน่ออ่อนของต้นไผ่ที่แตกจากเหง้าใต้ดินค่ะ ให้คุณค่าทางอาหารสูง มีวิตามิน โปรตีน และกรดอะมิโนที่ร่างกายของเรานั้นผลิตเองไม่ได้ สามารถนำแปรรูปได้หลากหลายเมนู ถึงตรงนี้เราควรรู้ว่าหน่อไม้นั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้าง และทำไมจึงควรกินหน่อไม้ มี 5 เหตุผลที่อธิบายไว้ดังนี้ค่ะ ช่วยลดน้ำหนัก เส้นใยจากหน่อไม้มีประสิทธิภาพในการควบคุมการเพิ่มของน้ำหนักได้มากกว่าเส้นใยจากพืชชนิดอื่นค่ะ มีพรีไบโอติกช่วยปรับสภาพลำไส้เล็ก และเพิ่มการเผาผลาญไขมันให้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ป้องกันโรคมะเร็ง สารลิกนินที่อยู่ในหน่อไม้เป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทใยอาหารที่ไม่ให้พลังงานค่ะ มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าฟีนอลิก ช่วยในการป้องกันมะเร็ง อีกทั้งไฟเบอร์ในหน่อไม้ มีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ รวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบลำไส้ให้สมบูรณ์กว่าเดิมค่ะ ดูแลหัวใจ โพแทสเซียมที่อยู่ในหน่อไม้เป็นแร่ธาตุที่ดูแลสุขภาพหัวใจค่ะ ช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต และสามารถทำให้หัวใจเต้นอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งเส้นใยในหน่อไม้ยังอาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยค่ะ ปรับสมดุลร่างกาย หน่อไม้มีฤทธิ์เย็น แพทย์แผนจีนจึงนำมาใช้ในการแก้อาการร้อนในค่ะ ช่วยในการปรับสมดุล แก้กระหาย และใช้ในการบำรุงร่างกายค่ะ ดูแลเรื่องผู้หญิง การบริโภคหน่อไม้เป็นประจำพบว่าช่วยลดปัญหาประจำเดือนที่ผิดปกติ ปัญหาการมีบุตรยาก และลดความเจ็บปวดจากการคลอดได้ค่ะ ในหน่อไม้สด ค่อนข้างมีสารอาหารมากกว่าหน่อไม้ดองค่ะ ให้พลังงานแต่มีไขมันน้อย การนำมาทำอาหารควรล้างให้สะอาดและต้มให้สุก โดยใช้เวลาประมาณ 30-45 นาที จำนวน 1-2 ครั้งค่ะ เพื่อเป็นการลดสารไซยาไนด์ เลือกกินปริมาณที่เหมาะสม ไม่กินมากเกินความจำเป็น และเลือกหน่อไม้ที่มาจากธรรมชาติ ทำความสะอาดให้ดี เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้คุณมีสุขภาพดี และไม่ต้องกังวลกับการกินหน่อไม้อีกต่อไปค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ยังไงรบกวนฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ